สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ น้องมีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่อิ่มนะครับนะเมื่อวานนะฮะเราอัปเดตนะครับรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติไปแล้วนะครับนะแต่วันนี้น้องขอมาอัปเดตรุ่นโชคดีเนี่ยฮะซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับของอ่าซีรีส์รวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับนะแต่อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะออกมาก่อนนะแต่วันนี้ครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะยี่สิบกว่ารายการนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกันนะพี่ชายนะครับราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะวันนี้มาลุยกันรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ รายการแรกเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนี่ฮะลงยาเหลืองขอบเขียวเลข code number หมายเลขตัวเดียวหมายเลขห้าด้านหลังเป็นหลังเต่าหลังนูนพี่สวยๆเลยนะครับนี่ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะยกคู่สามารถจับคู่ได้นะพี่นะนะสามารถจับคู่ได้คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นลงยาชมพูลงยาขอบไล่สีครับเลข code number หมายเลขสิบห้าเลข code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายสามารถจับคู่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับนี่ฮะรายการที่สองนะครับ องค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะสามารถจับคู่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทสามารถจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับองค์ไหนสองร้อยแปดสิบบาทก็สามารถจับคู่สี่ร้อยได้นะครับพิเศษให้นะครับพี่ชายแต่ตัวองค์ไหนสามร้อยนะฮะผมให้คู่ละห้าร้อยนะนี่ฮะไปดูกันต่อนะครับ รายการที่สามครับนี่รายการที่สามนะครับเป็นลงยาเหลืองแดงส้มนะครับลงยาขอบดำเลข code number หมายเลขสิบสอง นี่ฮะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะฮะจับคู่สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับต่อมาลงยาฟ้าขอบน้ำเงินพี่ชายเนื้อทองเหลืองซาตินเหมือนเดิมเลข code number เลขสามสิบหกรวมกันที่เก้าครับรายการที่สี่ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้านะฮะลงยาส้มขอบขาวนะฮะเลข code number หมายเลขสิบแปดครับเลข code number หมายเลขสิบแปดครับรายการนี้รายการที่ห้าครับนี่ฮะสวยๆเลยนี่ฮะ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกครับเนื้อทองเหลืองซาตินเหมือนเดิมพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบสองเลข code number หมายเลขสามสิบสองครับนี่ลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับมีหลายรายการนะครับว่าชอบถูกใจรายการไหนนะครับต่อมารายการถัดไปครับรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดมาเป็นเนื้อทองแดงกันบ้างนะครับนี่เดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับนะเจ็ด แปดนะฮะได้ชมพร้อมๆกันนะฮะราคาเดียวกันนะพี่นะสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ องค์ไหนสี่ร้อยนะฮะสามารถจับคู่เอ้ยองค์ไหนสองร้อยแปดสิบบาทนะฮะสามารถจับคู่เอ้ยสองร้อยห้าสิบก็สามารถจับคู่ได้นะฮะ สองร้อยแปดสิบอ่า เอ้ยสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบเนี่ยจับคู่ได้เลย นี่ฮะ นี่ฮะให้ราคาเดียวกันเลยนะฮะ มาฮะมาเป็นรายการที่เจ็ด นี่ฮะ รายการที่เจ็ดครับนี่ลงยาด้านในไล่สีฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ฮะ สวยๆเลยนี่ฮะ นี่ฮะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทจับคู่นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะฮะองค์ไหนสองร้อยแปดสิบบาทเอ้ยสองร้อยห้าสิบก็สามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบได้เลยพิเศษให้นะครับพิเศษให้ นี่ฮะต่อมารายการที่แปดนะฮะลงยาฟ้าขอบแดงครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดนะฮะเลขรวยพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะฮะรายการที่เก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามฮะรายการที่เก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามฮะ นี่ฮะ เอาไหมผมจัดโปรให้ไปเลยไหนๆก็ไหนละนะครับจัดโปรโมชั่นยามเย็นให้ ผมให้เฉพาะ อี พี นี้นะผมให้นะรายการทองเหลืองซาตินทองแดงซาตินผมให้คู่ละสามร้อย กำจัดนะฮะให้บ้านละสามคู่เท่านั้นให้บ้านละสามคู่เท่านั้นพร้อมของแถมอีกหนึ่งองค์นะฮะพร้อมของแถมอีกหนึ่งองค์พี่ได้รับไปเลยเจ็ดนะ เป็นไงโปรโมชั่นพิเศษนะฮะรายการที่ลงยาแดงขอบน้ำเงินพี่เลขโค้ดเบอร์สามศูนย์นะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะ นี่รายการที่สิบเอ็ดเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะหน้ากากอัลปาก้าลงยาเขียวขอบแดงลงยาฝั่งพลอยฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสองนี่ฮะ เฮ้ยนี่ฮะสิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามครับ สิบสามครับนี่ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อนวะ รายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับนะหน้ากากหน้ากากเงินนะฮะหน้ากากเงินปัดซาตินนะฮะลงยาฟินิกลงยาขอบดำนะฮะรายการนี้นะฮะเนื้อนวะน่าจะเหลือองค์เดียวแล้วมั้งพี่นะฮะน่าจะเหลือองค์เดียวแล้วมั้งครับนะฮะ องค์นี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆแล้วกันนะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทนะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนวะนะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วพี่ชายนะฮะรายการที่สิบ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 สองนะฮะโทษทีพี่สิบสองนะครับสิบสองเมื่อกี้สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ นะฮะอันนี้คือหมดชุดอ่าจับคู่สามร้อยเลยพี่นะ ยกเว้นนวะนะฮะหมดคู่หมดชุดอ่าจับคู่สามร้อยแล้วต่อมาฮะมาเป็นจับคู่ สี่ร้อยนะฮะมาเป็นจับคู่สี่ร้อยกันบ้างนะครับมาลุยกันพี่ชาย จับคู่สี่ร้อยมาเป็นองค์นี้พี่ชายนะฮะรายการที่สิบสามกับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสามครับลงยาไล่สีนะครับนะขอบดำนะฮะกะไหล่ทองเลข code number หมายเลขสามรายการนี้เป็นกะไหล่เงินพี่นะลงยาเต็มระบบอย่างนี้เลยนี่ฮะเลข code number หมายเลขสามสิบนี่ฮะกะไหล่เงินกะกะไหล่ทองพี่นะครับเอาไปพี่ชายนะฮะคู่ละสี่ร้อยบาท คู่ละสี่ร้อยบาทพี่จัดโปรโมชั่นให้นะ อี พี นี้นะครับนะแยกองค์องค์ละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับแยกองค์องค์ละสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่นี่นะฮะต่อมามาลุยกันต่อพี่ชายนะอีกหนึ่งคู่นะฮะมาลุยกันต่อ ราคาเดียวกันพี่ชายราคาเดียวกันพี่องค์ละสองร้อยแปดสิบบาท ราคาเดียวกันพี่ชายองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทรายการนี้นะครับรายการที่ สิบห้า สิบห้าเลข code number หมายเลขสี่ สิบหกเลข code number หมายเลขสิบเก้านะครับ สิบห้านะครับจะลงยาแดงขอบฟ้าน้ำเงินนะฮะสิบหกจะลงยาเขียวขอบแดงนี่ฮะคู่นี้นะครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทผมแบ่งปันให้คู่ละสี่ร้อยเหมือนกันพี่ชาย นะฮะองค์เดียวสองร้อยบาทแบ่งปันยกคู่สี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับสวยๆเลยเหรียญโชคดีพี่ชายนะครับงามๆนี่ฮะเก็บเป็นคู่พี่ชายนะตามคอลเลกชันนะครับต่อมาครับพิเศษจัดให้อีกหนึ่งคู่ครับรายการนี้หลงมานี่ รายการนี้กระไหลเงินรายการนี้ก็อ่าเป็นสองกษัตริย์นี่ฮะรายการนี้สองกษัตริย์เลขคนเบอร์สิบสามฝังพลอยเต็มสังคติกับรายการกระไหลเงินคู่นี้ นะครับผมขอราคาแยกก่อนนะฮะ ราคาแยกรายการนี้สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดขอที่ เลขแปดด้วยนะเลขรวยด้วยนะฮะขอสองร้อยห้าสิบนะครับตัวสิบแปดองค์นี้นะครับโอ้ขอที่สามร้อยเพราะฝังพลอยเต็มพระสิแต่ชุดนี้ผมขอจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับอ่า อี พี นี้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษคู่นี้ผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบผมจบให้ สี่ร้อยห้าสิบผมจบให้ครับน่าเป็นไงโปรโมชั่นพิเศษมามีแบ่งโปรโมชั่นนะครับใครไว้ใครได้นะพี่นะอ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้เซอร์ไพรส์ให้ อ่ะต่อมาครับรายการการต่อไปครับ นะฮะรายการต่อไปพี่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้ากับรายการที่ ยี่สิบนี่ เป็นเนื้ออาปาก้าซาตินนะครับอาปาก้าซาตินนะครับรายการนี้ลงยาเขียวขอบแดงระดับลงยาชมพูขอบไล่สีนะครับสิบเก้านี้จะเลข code number หมายเลขเจ็ด นะฮะยี่สิบจะเลข code number หมายเลขห้าพี่ดูฮะ สวยสวยแบบนี้พี่ชายนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่ฮะรายการที่สิบเก้ากับรายการที่ยี่สิบ เอาไปพี่ชายนะครับยกคู่สี่ร้อยบาทนะครับแยกองค์องค์ละสองร้อยห้าสิบนี่ฮะเนื้ออัลปาก้าสวยๆนะฮะ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามมาเป็นคอลเลกชันงานสอดไส้ครับ ฝังพลอยด้านหน้าเต็มระสูบนี่ฮะ รายการนี้ฮะรายการยี่สิบเอ็ดนี่ฮะองค์ละสามร้อยบาทรายการยี่สิบสอง สามร้อยบาทรายการยี่สิบสาม สามร้อยบาท นี่ฮะ สวยๆพี่ชายนะครับองค์ละสามร้อยบาทวันนี้จับคู่ให้พี่ๆโอคู่ชู่ละห้าร้อย จับคู่ให้พี่ๆคู่ละห้าร้อยงานสอดไส้ครับ นะครับคู่ละห้าร้อยบาทนะครับลองเลือกดูนะว่าพี่ชอบคู่ไหนนี่ฮะหรือจะชอบคู่นี้หรือจะชอบคู่นี้อ่ะเลือกกันได้เลยพี่ชายนะครับคู่ละห้าร้อยบาท แยกองค์องค์ละสามร้อยแต่ถ้าพี่ๆเหมาหมดนะพี่ขอสามองค์ นะฮะจากปกติอยู่ที่ แปดร้อย เก้าร้อยขอสามองค์วันนี้ผมให้ที่ นะฮะขอสามองค์วันนี้ผมให้ที่เจ็ดร้อยครับ รับไปเลยสามองค์นี่จัดให้นะฮะรายการที่นะฮะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะรายการยี่สิบสี่พี่รายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้า หน้ากากนวะพายเงินฝังพลอยเต็มสังคติ รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับ ต่อมาครับนะเป็นงานเพ้นท์หน่อย นะฮะรายการที่ยี่สิบห้าขอเป็นงานเพ้นท์องค์หนึ่งเลขค้นเบอร์ยี่สิบสามนะฮะองค์นี้เลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะครับองค์นี้พร้อมกรอบผมขอที่สี่ร้อยบาท องค์นี้พร้อมกรอบผมขอที่สี่ร้อยบาทนะฮะ และก็อีกองค์นี้ครับองค์สุดท้ายนะครับเป็นงานเรียกอาเพ้นท์เหมือนกันพี่ชายนะครับเป็นงานเพ้นท์เหมือนกันรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกองค์นี้เป็นเจดีครับพี่นะเลขค้นเบอร์เลขยี่สิบสามนี่ฮะอ้าวเลขค้นเดียวกันเลยนะองค์ละสี่ร้อยบาทพี่ชายแต่วันนี้ผมจับคู่โปรโมชั่นให้ผมขอคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบ ผมขอคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบให้พี่สำหรับ อี พี นี้นะฮะจัดให้หลายโปรเลยนะครับมาฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทางอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ